วันนี้เรื่องมีอยู่ว่า คุณพี่คนหนึ่งอยากส่งต่อมรดก สามสิบ ล้านให้กับลูกของตัวเองค่ะ เงินก้อนนี้เป็นเงินที่มีค่ามากเหลือเกิน เป็นความรักก้อนใหญ่มากๆ พี่อยากให้ลูกได้ใช้เดือนละ ห้าหมื่น บาท เป็นเวลา ห้าสิบ ปี ทั้งหมดก็คือ สามสิบ ล้านบาทค่ะ โรสรู้สึกดีใจแทนลูกของพี่คนนี้มากๆเลยค่ะ ที่มีแม่ที่รักแล้วก็ห่วงใย แถมยังรอบคอบขนาดนี้ โรสจึงเสนอเป็นแผน เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ จ่ายเบี้ยคงที่ ยี่สิบ ปี จ่ายเบี้ยรายปีปีละ แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อย บาท ผลประโยชน์ สามสิบ ล้านบาทค่ะ จ่ายเบี้ยทั้งหมดประมาณ สิบเจ็ด ล้าน รับส่วนต่าง สิบสอง ล้าน ตัวต่อมาเป็น Premier Legacy จ่ายเบี้ยสั้นแค่ สิบ ปี จ่ายเบี้ยปีละประมาณล้านห้าค่ะ ผลประโยชน์ สามสิบ ล้านเหมือนกันค่ะ ส่วนต่างผลประโยชน์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ล้าน จ่ายเบี้ยรวมประมาณ สิบห้า ล้าน เรามาดูลักษณะของประกันกันนะคะ ตัวนี้ถ้าอยู่ครบสัญญาอายุ เก้าสิบเก้า ปี ก็รับเงินครบสัญญา สามสิบ ล้านค่ะ แล้วก็คุ้มครองชีวิตนะคะ สามสิบ ล้านบาทค่ะ ตั้งแต่ปีกรมธรรม์แรกนะคะ จนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีเลยค่ะ ความรักก้อนนี้สามารถส่งต่อให้คนที่คุณรักได้นะคะ แล้วเจอกันบ๊ายบายค่ะ สนใจสามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ